สวัสดีครับผมช่อง Caracat คลิปนี้เป็นการสปอยหนังเรื่อง Ghost Town เป็นหนังปี สองพันแปด จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อหมอฟันสามารถคุยกับผีได้ ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมได้เลยครับ หนังเปิดเรื่องมาที่ทันตแพทย์หนุ่มที่มีชื่อว่าพินคัตเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเข้าสังคม แม้กระทั่งงานปาร์ตี้เล็กๆในที่ทำงาน พินคัตก็เลือกที่จะหนีออกมาเพราะไม่อยากจะผูกมิตรกับใครเขาเดินกลับมาที่อพาร์ตเมนต์ที่อยู่ข้างๆคลินิกที่เขาทำงาน และไม่มีน้ำใจ แม้กระทั่งจะเปิดลิฟต์รอผู้หญิงที่กำลังยกของหนักอยู่ด้วยซ้ำซึ่งพินคัตนั้นเขาเหมือนจะมีปัญหาด้านสุขภาพ จึงต้องใช้ยาถ่ายอยู่เป็นประจำเพื่อให้สามารถเข้าห้องน้ำได้ วันรุ่งขึ้นเขาเลยตัดสินใจเดินทางไปที่โรงพยาบาลเพื่อรักษาโรคท้องผูกให้หายขาดสักที เขาจึงถูกส่งตัวเข้ารับการผ่าตัดเพื่อนำของเสียที่อุดตันลำไส้ออก ซึ่งหมอที่ต้องเป็นคนลงมือทำนั้น ก็ดูเหมือนจะเป็นมือใหม่ที่ยังไม่ค่อยมีประสบการณ์เท่าไหร่นัก พินคัตเลยรู้สึกไม่ค่อยไว้ใจ และจะขอให้เปลี่ยนหมอผ่าตัด แต่ทว่าเขาก็ได้เผลอหลับไปเพราะฤทธิ์ของยาสลบเสียก่อน วันต่อมาเหมือนว่าการผ่าตัดจะผ่านไปได้ด้วยดี พินคัตได้เดินออกมาจากโรงพยาบาล และบังเอิญเจอกับนางพยาบาลคนหนึ่งที่สวมผ้าคลุมสีแดงดำ ด้วยความนิสัยเสียเขาจึงแซวเธอว่ารสนิยมในการเลือกของเธอมันแย่มาก พร้อมกับเดินจากไป โดยที่ไม่รู้ว่านางพยาบาลคนนั้น เธอเป็นดวงวิญญาณของคนที่ตายไปแล้ว และเธอก็แปลกใจเอามากๆ ที่มีคนสามารถมองเห็นเธอนางพยาบาลคนนั้นจึงรวบรวมดวงวิญญาณที่เล่ร่อนอยู่ข้างถนนมาติดตามพินคัสไปทุกที่ ชายคนหนึ่งได้เดินเข้ามาหาเขาก่อนที่รถจะขับทะลุตัวออกไปทำให้พินคัสคิดว่าเป็นภาพหลอนที่เกิดขึ้นหลังการผ่าตัด เขาจึงกลับไปที่โรงพยาบาลเพื่อจะขอรายละเอียดจากหมอที่ผ่าตัด ในตอนแรกเธอบ่ายเบี่ยงและไม่ยอมพูดความจริง แต่พินคัสก็ลบเล้าจนเธอยอมพูดมันออกมาที่จริงแล้วเขาเสียชีวิตระหว่างผ่าตัดไปเจ็ดนาที และอยู่ดีๆชีพจรของเขาก็ได้กลับมาอีกครั้ง พินคัสเลยบอกว่าเขาจะฟ้องร้องทุกคน แต่หมอก็ได้เอาใบเซ็นยินยอมหลังการผ่าตัดมาให้ดูว่าพินคัสเป็นคนเซ็นไม่เอาเรื่องเอง ดังนั้นศาลจะไม่รับฟ้องเรื่องนี้เด็ดขาด ส่วนเรื่องภาพหลอนอาจจะเป็นเพราะฤทธิ์ของยาสลบ เดี๋ยวมันก็จะค่อยๆดีขึ้นเองพินคัสเลยกลับไปที่อพาร์ตเมนต์และเดินทะลุวิญญาณของชายคนหนึ่ง ซึ่งมันก็ทำให้เขาจามออกมาอย่างแรง วิญญาณที่ได้รู้ว่าพินคัสมองเห็นเขาก็พยายามจะขอร้องให้ช่วย แต่พินคัสก็วิ่งหนีเข้าไปในรถแท็กซี่ โดยแซงคิวของผู้หญิงคนหนึ่งไปทำให้วิญญาณของชายคนนั้นตามเข้ามาในรถ และบอกว่าผู้หญิงที่โวยวายอยู่ข้างนอกนั้นเป็นภรรยาของผมเอง และผมก็มีเรื่องที่อยากจะให้คุณช่วยพินคัสเลยไปนั่งดื่มในบาร์ โดยที่มีวิญญาณของชายคนนั้นตามมาด้วย เขาแนะนำตัวว่าเขามีชื่อว่าแฟรงค์และถูกรถบัสชนตายไปเมื่อ สิบสี่ เดือนก่อน แต่วิญญาณของเขายังไม่สามารถไปสู่สุคติได้ เพราะยังมีห่วงบางอย่างที่ฉุดรั้งเขาเอาไว้ แต่ก่อนที่จะเล่าก็มีวิญญาณของหญิงชราอีกคนมาขอร้องให้พินคัสช่วยเช่นกัน ทำให้วิญญาณทั้งสองดวงเริ่มโต้เถียงกัน จนเขาต้องเดินหนีไป ในคืนนั้นเองขณะที่พินคัตกำลังนอนหลับดวงวิญญาณหลายสิบดวงก็มาหาเขาที่เตียงนอนเพื่อจะขอร้องให้ช่วยและยังมีอีกนับร้อยที่ตามติดเขาไปทุกๆที่แฟรงค์เลยได้โอกาสยื่นข้อเสนอว่าเขาสามารถทำให้วิญญาณพวกนี้เลิกยุ่งกับพินคัตได้แต่ต้องทำให้ภรรยาของเขาเลิกกับแฟนใหม่ที่เป็นคนไม่ดีก่อนซึ่งข้อเสนอนี้ก็ถูกตอบตกลงในทันทีเมื่อถึงตอนเช้าพินคัตเลยต้องไปฟังเกวนภรรยาของแฟรงค์ที่เป็นนักโบราณคดีพูดถึงเรื่องการค้นพบซากมัมมี่โดยระหว่างนั้นแฟรงค์ได้บอกแผนการให้พินคัตไปจีบเธอแต่เขากลับหลงตัวเองและมองว่ามันเป็นเรื่องง่ายมากๆจนเมื่อสิ้นสุดการบรรยายพินคัตก็ได้เข้าไปแนะนำตัวกับเธอซึ่งเกวนก็จำเขาได้ในทันทีเพราะทั้งคู่อาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์เดียวกันแถมพินคัตยังเคยปิดลิฟต์ใส่เธอรวมถึงแซงคิวขึ้นแท็กซี่อีกด้วยทำให้เขาต้องหน้าแตกกลับไปจนแฟรงค์ต้องมาสอนวิธีการจีบสาวให้กับเขา เขาบอกว่าเกวนชอบอะไรหรือไม่ชอบอะไรบ้างและผู้ชายแบบไหนที่จะมัดใจเธอได้จนเมื่อถึงในวันรุ่งขึ้นพินคัตก็ได้บังเอิญเจอเกวนในลิฟต์ทำให้เขาลืมทุกอย่างที่แฟรงค์สอนเอาไว้พินคัตได้ชวนเธอคุยเรื่องมัมมี่และโยงไปถึงเรื่องฟันของฟาโรห์ที่เขาอยากจะตรวจสอบให้เพราะเขามีความเชี่ยวชาญในเรื่องฟันเป็นพิเศษนั่นจึงทำให้เกวนเริ่มสนใจในความสามารถและนัดให้เขามาเจอกันในอีกสองวันข้างหน้าจนเมื่อถึงวันนัดหมายพินคัตก็ได้มาตรวจสอบมัมมี่อย่างละเอียดและเจอว่ามันมีอาการเหงือกอักเสบอย่างรุนแรงและอาจจะติดเชื้อจนกลายเป็นอีกหนึ่งสาเหตุของการเสียชีวิตจากนั้นพวกเขาก็ได้คุยกันต่ออย่างถูกคอจนชวนกันไปเดินเล่นต่อในสวนสาธารณะเกวนเลยขอปรึกษาเรื่องฟันของเธอที่จะมีอาการเสียวทุกครั้งที่กินน้ำเย็นซึ่งพินคัตก็ช่วยดูให้และบอกว่าให้เธอมาตรวจกับเขาเพิ่มได้ที่คลินิกก่อนที่จะมีดวงวิญญาณเข้ามาทำลายบรรยากาศจนพินคัตหัวเสียทำให้เกวนที่มองไม่เห็นคิดว่าเขาอาจจะเป็นบ้าและขอตัวกลับบ้านไปทว่าในตอนนั้นเองก็มีวิญญาณอีกดวงเดินเข้ามาหาเขาทำให้พินคัตเผลอสบถออกมาด้วยความรำคาญแต่ปรากฏว่าชายคนนั้นเป็นมนุษย์ที่มีชื่อว่าริชาร์ดและยังเป็นคู่หมั้นของเกวนอีกด้วยซึ่งริชาร์ดก็ใจดีชวนพินคัตไปทานมื้อค่ำที่บ้านด้วยกันจะได้ทำความรู้จักกันมากขึ้นริชาร์ดนั้นเขาเป็นทนายที่อุทิศตัวเพื่อสิทธิมนุษย์คอยทำคดีความให้กับคนยากจนและยังชวนให้พินคัตมาช่วยเหลือสังคมด้วยกันทำเอาแฟรงค์ถึงกับอิจฉาตาร้อนที่แฟนใหม่ของเกวนนั้นดีกว่าเขาทุกทางก่อนที่ริชาร์ดต้องขอตัวออกไปทำงานและทิ้งให้เกวนกับพินคัตต้องอยู่ด้วยกันสองคนพวกเขาได้พากันออกมาเดินเล่นข้างนอกและแวะดื่มด้วยกันอีกนิดหน่อยเกวนบอกว่าเครื่องดื่มของพินคัตเป็นแบบเดียวกับที่แฟรงค์ชอบทำเอาวิญญาณของเขาถึงกับดีใจเป็นอย่างมากที่อย่างน้อยเธอก็ยังจดจำเขาได้แต่ด้วยความหมั่นไส้พินคัตก็แกล้งถามว่าแฟรงค์นั้นมีข้อเสียอะไรบ้างเกวนจึงระบายมันออกมาทั้งหมด หนึ่ง เขาชอบวางอำนาจ สอง เขาชอบซื้อของฟุ่มเฟือย สาม เขาชอบหยาบคายกับเด็กเสิร์ฟ และ สี่ เขาไม่เคยซื่อสัตย์กับฉัน ซึ่งข้อนี้ก็เป็นคำตอบที่สะเทือนใจทั้งตัวคนพูดและคนฟัง เกวนเธอได้รู้ความจริงหลังจากที่แฟรงค์เสียชีวิตได้ไม่นานว่าเขาแอบมีชู้มาโดยตลอดและมันก็ทำให้เธอไม่รู้ว่าควรจะรู้สึกยังไงเพราะแฟรงค์ก็ได้ตายจากโลกนี้ไปแล้วพินคัสเลยช่วยปลอบใจโดยการเล่าเรื่องของตัวเองให้ฟังเขาเองก็เคยถูกนอกใจเหมือนกันเธอหลอกเขาว่าจะไปทำงานที่ต่างประเทศแต่สุดท้ายแล้วเธอก็แอบไปแต่งงานกับคนอื่นต่อมาพินคัสก็กลับมาที่อพาร์ตเมนต์และบอกกับวิญญาณของแฟรงค์ว่าเขาจะหยุดทำเรื่องนี้เพราะริชาร์ดไม่ได้เป็นคนเลวอย่างที่แฟรงค์บอกเลยสักนิดและเขาจะไม่เข้าไปทำลายความสุขของเธอเด็ดขาดซึ่งที่จริงแล้วเกวนก็ยังไม่เคยลืมแฟรงค์ได้เลยเธอยังเก็บแหวนแต่งงานและคิดถึงช่วงเวลาดีๆอยู่ตลอดแต่ทว่าในวันรุ่งขึ้นขณะที่พินคัสกำลังทำงานอยู่นั้นพยาบาลก็ได้มาเรียกตัวเขาให้มาดูอาการของคนไข้ฉุกเฉินซึ่งก็คือริชาร์ดนั่นเองที่มีอาการปวดกรามอย่างเฉียบพลันและเขาก็ได้เกริ่นพูดปัญหาบางอย่างขึ้นมาที่เกี่ยวกับเกวนทำให้พินคัสอยากรู้เป็นอย่างมากแต่ริชาร์ดก็ไม่ยอมบอกเพราะเขาไม่อยากจะเล่าเรื่องส่วนตัวให้ใครฟังพินคัสเลยไปหาเพื่อนหมอฟันของเขาและถามวิธีล้วงความลับจากเป้าหมายเขากลับมาพร้อมกับไนโตรออกไซด์ที่ทำให้ริชาร์ดยอมพูดทุกอย่างออกมาเมื่อคืนนี้เขาและเกวนทะเลาะกันอย่างหนักจนถึงขนาดต้องยกเลิกงานแต่งงานเพราะเกวนอยากจะไปทำงานที่เธอรักในอียิปต์มากกว่าพินคัสเลยเอาเรื่องนี้ไปบอกกับแฟรงค์ว่าหน้าที่ของเขามันสิ้นสุดแล้วแต่วิญญาณของแฟรงค์ก็ยังไปสู่สุคติไม่ได้แม้จะได้ทำในสิ่งที่เขาต้องการแล้วก็ตามอาจจะเพราะว่าพินคัสตั้งใจจะจีบเกวนต่อโดยการซื้อพวงกุญแจมามอบให้เธอแต่ทุกอย่างก็ต้องพังทลายลงเมื่อพินคัสได้ใช้คำพูดของแฟรงค์มาจีบเธอเพราะหวังว่าเกวนจะประทับใจแต่มันกลับทำให้เธอคิดว่าพินคัสเป็นพวกโรคจิตที่ตามสืบข้อมูลของเธอพินคัสเลยต้องบอกความจริงว่าเขาสามารถติดต่อกับวิญญาณของแฟรงค์ได้และถ้าเธอไม่เชื่อก็ลองถามคำถามที่รู้กันแค่สองคนดูก็ได้เกวนเลยถามว่าฝันร้ายที่แฟรงค์กลัวที่สุดคืออะไรพินคัสเลยหันไปถามเขาและตอบว่าแฟรงค์กำลังดำน้ำและจมลงไปโดยที่ไม่สามารถขึ้นมาได้ซึ่งคำตอบนั้นก็ยังไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้องมันเลยยิ่งทำให้เกวนเชื่อว่าพินคัสเป็นพวกโรคจิตและขอร้องให้เขาเลิกยุ่งกับเธอซะและที่แฟรงค์ไม่ยอมบอกคำตอบที่ถูกต้องนั้นก็เพราะว่าเขาโกรธที่พินคัสคิดจะฉวยโอกาสแย่งเกวนไปเขาเลยมานั่งเศร้าอยู่คนเดียวในสวนและไม่ยอมลุกไปไหนจนกระทั่งมีวิญญาณของหญิงชราคนหนึ่งที่มาขอร้องให้ช่วยเธอได้ทิ้งจดหมายเอาไว้ให้ลูกสาวก่อนที่จะเสียชีวิตแต่พรมเช็ดเท้าก็ดันทับมันอยู่เลยทำให้ไม่มีใครหาเจอและวิญญาณของชายอีกคนก็ได้มาขอให้เขาช่วยหาตุ๊กตากระรอกที่ลูกชายของเขาทำตกเอาไว้ในรถซึ่งมันเป็นของดูต่างหน้าของตัวเขาเองแต่พินคัสก็ได้ปฏิเสธทุกคนไปเพราะเขาไม่คิดที่จะช่วยใครอีกแล้วตั้งแต่ที่เกวนได้ปฏิเสธเขาทุกสิ่งมันช่างดูไร้ค่าและโลกนี้มันช่างน่าเบื่อยิ่งกว่าเดิมเขาเลยไปขอให้เพื่อนร่วมงานช่วยจ่ายยาแก้ปวดให้กับเขาจะได้นอนหลับเพื่อลืมเรื่องราวแย่ๆที่เกิดขึ้นให้ได้ แต่เพื่อนของเขากลับบอกว่าสิ่งที่พินคัตทำมันเป็นการแก้ปัญหาที่โง่ที่สุดถ้าเราผิดตรงไหนก็ให้ไปแก้ตรงนั้นให้มันถูกต้องมันเลยทำให้เขาคิดได้และเต็มใจที่จะช่วยเหลือดวงวิญญาณทุกดวงเขาไปที่บ้านของหญิงชราและนำจดหมายออกมาจากใต้พรมเช็ดเท้าและเมื่อลูกสาวของเธอได้อ่านมันวิญญาณของหญิงชราก็ได้ไปสู่สุคติต่อมาที่ไซต์งานก่อสร้างพินคัตได้ไปบอกหัวหน้างานถึงอุปกรณ์บางชิ้นที่ชำรุดซึ่งอาจจะส่งผลไปถึงชีวิตของผู้อื่นได้ทำให้ดวงวิญญาณของคนงานได้ไปสู่สุคติและเขายังได้มอบหมวกกันน็อกให้กับสาวนักบิดจะได้ปลอดภัยหากเกิดอุบัติเหตุขึ้นส่งผลให้สามีของเธอได้ไปสู่สุคติด้วยเช่นกันและตุ๊กตากระรอกที่เด็กชายทำตกไว้ใต้เบาะรถจากนี้ไปเขาจะไม่นอนร้องไห้อีกแล้วเพราะจะมีพ่ออยู่ข้างๆและทำให้วิญญาณของชายคนนั้นได้ไปสู่สุคติและท้ายที่สุดก็คือเกวนที่พินคัตอยากจะคุยด้วยมากที่สุดแต่มันก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมเมื่อเขาพยายามจะพูดถึงเรื่องวิญญาณของแฟรงค์เกวนจึงต้องการให้เขาพิสูจน์โดยการถามว่าทำไมเขาถึงได้นอกใจฉันพินคัตจึงได้ตอบทุกสิ่งที่แฟรงค์ได้บอกอยู่ข้างๆแต่มันก็ยังไม่เพียงพอสำหรับการพิสูจน์เธอยังคงปักใจเชื่อว่าพินคัตเป็นพวกโรคจิตอยู่ดีเขาเลยรีบตามเธอไปเพื่อจะบอกความในใจแต่รถบัสก็ขับมาชนเขาพอดีทำให้พินคัตเสียชีวิตและวิญญาณของเขาก็หลุดออกมาจากร่างจนกระทั่งริชาร์ดได้บังเอิญผ่านมาพอดีและช่วยปั๊มหัวใจให้แก่พินคัตในตอนนั้นเองแฟรงก์ก็ได้เห็นน้ำตาของเกวนที่ร้องไห้ออกมาด้วยความเสียใจเพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับพินคัตนั้นเหมือนกับที่เกิดขึ้นกับเขาไม่มีผิดแฟรงก์เลยได้ตัดสินใจเล่าความฝันของเขาให้ฟังและฝากให้พินคัตช่วยไปบอกเรื่องนี้กับเกวนจากนั้นวิญญาณของแฟรงก์ก็หมดห่วงและได้ไปสู่สุคติเพราะสาเหตุที่แท้จริงนั้นแฟรงก์แค่ต้องการให้เกวนเจอคนที่ดูแลเธอได้ก็เท่านั้นเอง หลายวันต่อมาพินคัตก็หายเป็นปกติและกลับมาทำงานได้อีกครั้งเกวนเลยมาหาเขาที่ทำงานเพราะอยากจะคุยด้วยพินคัตจึงได้เล่าความฝันของแฟรงค์ให้ฟังเขาเดินหลงทางอยู่ในป่าและหาทางกลับบ้านไม่ได้เกวนเลยได้รู้ว่าทั้งหมดที่เขาพูดเป็นเรื่องจริงและเธอก็ได้เปิดใจให้เขาอีกครั้งและหนังก็จบลงแค่เพียงเท่านี้ หนังเรื่องนี้ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ที่ หกจุดเจ็ด คะแนนและเว็บ Rotten Tomato ให้คะแนนหนังเรื่องนี้ที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ